รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเดินชมกันต่อนะคะสำหรับงาน BANGKOK International Motor Show ครั้งที่ 44 ไปดูกันเลยดีกว่าจ้ะ
ได้ครับ
มาที่บูธของ Porsche นะคะ จะเห็นเลยว่ารถยนต์นั้นหลากหลายสีสันเข้ากับธีมงานค่ะ Colorful Experience ตั้งใจให้เป็นแบบนี้เลยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยนะครับ จริงๆ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เรียกว่าพิเศษมากสำหรับ Porsche ประเทศไทย เพราะเป็นปีครบรอบ 30 ปี เราเลยได้คิดนิยามแล้วก็แคมเปญขึ้นมานะครับ ที่เรียกว่า Dreams in Colors ในบูธของเราปีนี้นะครับ เรามีรถเรียกว่ามากที่สุดที่เราเคยมี แต่ถ้าเผื่อดูที่บูธของเรานะครับ เราจะมีรถหลากหลายสีมาก รถคันแรกที่เราได้นำเข้ามาในประเทศไทยที่เป็นสีนี้นะครับเป็นสีนี้เป็นสีเปิดใหม่นะครับ แล้วก็อยู่ในรุ่น 911 Turbo S นะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ รุ่นอย่าง 718 Spider ที่เป็นสี Racing Yellow Macan Papaya Metallic คือการที่เราได้เป็นเจ้าของรถยนต์ Porsche แล้วนะครับ เราก็อยากจะโดดเด่นบนท้องถนน สีภายนอกของตัวรถเนี่ยช่วยเราได้
มาที่รถบนเวทีกันบ้างค่ะ รถยนต์พระเอกเลยของปีนี้คืออะไรคะ
ครับผมคือ 911 Carrera GTS 30 Years Porsche Thailand Edition ชื่อยาวนิดนึงนะครับ แต่ที่สำคัญคือตรงที่เขียนว่า Porsche Thailand Edition เราได้ collaborate กับ Department ใน Porsche นะครับ ที่เรียกว่า
ค่ะ
Porsche Exclusive Manufacturer Department เนี้ยเขาจะ customize รถตามที่เราฝันไว้นะครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้วเราได้เดินทางไปคุยกับทาง Porsche บอกว่าผมมีความฝันที่อยากจะสร้าง Porsche Thailand Edition ขึ้นมา เพื่อตอบสนองแฟน ๆ ของเราในประเทศไทย เราอยากจะสร้างรถขึ้นมา 30 คันนะครับ และเป็นรุ่นที่unique และที่ขายแค่ในประเทศไทยนะครับโปรเจกต์นี้นะครับใช้เวลาวางแผนมาเนี่ยนะครับ 2 ปีเต็มๆ วันนี้นะครับเราได้นำรถที่เรียกว่าเป็น Inspiration Car มาเปิดตัวในงาน Motor Show นะครับให้ทุกคนได้เห็น วัฒนธรรมของคนไทยเนี่ยนะครับเราจะมี สีที่ผูกไว้กับทุกวันของอาทิตย์ คือรถรุ่นนี้เนี่ยจะมีให้เลือกแค่ 7 สีเท่านั้นตามวัน ส่วนตัวรถเองเนี่ยนะครับก็จะมี elements อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับที่จะเกี่ยวข้องกับประเทศไทยด้านหลังของตัวรถเนี่ยนะครับจะเป็น subtle hint ถึงธงชาติของประเทศไทย ข้าง ๆ รถก็จะมี badge ที่เขียนว่า 30 ปี Porsche Thailand Edition ภายในรถนะครับเราจะเห็น outline ของประเทศไทยปักอยู่ตรงหัวหมอนนะครับและจะมี element อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับที่เรียกว่าพิเศษมากที่อยู่ในตัวรถ อยากจะชักชวนนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยให้เข้ามาที่บูธของเรานะครับเพื่อมาชมรถคันนี้ แต่ไฮไลท์ที่เด็ดสุดคือรถคันนี้เนี่ยที่เราเรียกว่า Inspiration Car เพราะว่าเราเอาทั้ง 7 สีรวมอยู่ในรถคันเดียว
แต่จะมีแค่ 30 คันถูกไหมคะ
มีแค่ 30 คัน 30 คันครับผม
คันละ เท่าไหร่คะบอกได้ไหมคะ
ราคาเริ่มต้นที่ 18,130,000 บาทครับ
อ่ะนอกจากคันนี้แล้วเนี่ยคันอื่นๆค่ะคันไหนขายดีรุ่นไหนคะคุณมาร์ค
โอเค รุ่นที่ขายดีที่สุดของเราเลยนะครับ คือ Porsche Cayenne e-Hybrid นะครับ ทั้งรุ่น SUV แล้วก็รุ่น Coupe รถรุ่นนี้เนี่ยนะครับยอดจำหน่ายของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัดส่วนที่ประมาณ 40%เร็วๆนี้นะครับจะมีรุ่น Facelift ออกมานะครับ ก็เลยอยากชักชวนทุกคนนะครับให้เข้ามาจองรถไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ารถ Porsche เนี่ยมีdemand ที่ค่อนข้างสูง ถ้าเผื่อเราอยากจะรอก่อนบนท้องถนนเนี่ยนะครับก็ต้องเข้ามาในงานนี้นะครับแล้วก็เข้ามาจอง Cayenne ตัวใหม่นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็มาที่บูธของ Porsche ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณมาร์ค
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สำหรับ Mercedes-Benz นะคะ หลายคนรอคอยก็คือรุ่นนี้เลยล่ะค่ะ EQB มาสดๆ
ครับ
ร้อนๆ เพื่องานนี้เลยนะคะ Bangkok International Motor Show จุดเด่นมีอะไรบ้างคะพี่ดอม
จุดเด่นก็คือนี่คือรถ Compact SUV ที่เป็นพลังงานไฟฟ้า 100%จาก Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็เป็นรถที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์นอกจากตัวรถเขาเองแล้วเนี่ยราคาเนี่ยอยู่ที่ 3,220,000 บาท
ค่ะ
ซึ่งหลายคนเนี่ยจะแอบนินทาว่า Mercedes-Benz เนี่ยถ้าตั้งราคาได้ดีขนาดนี้ตัดออปชันแน่ ๆ ชื่อเต็มของเขาคือ EQB 250 AMG Line คือภายนอกได้ชุดแต่ง AMG หมด ล้อขนาด 20 นิ้ว เป็นล้อของ AMG หลังคาเป็น Panoramic Glass Roof ฝาท้ายก็ให้ไฟฟ้า
ค่ะครบทุกอย่าง
ครับ
อะไรที่คุณคิดว่ารถรุ่นเล็กอาจจะไม่มีให้เขาให้หมดเลยอ้าวทีนี้ไปรุ่นอื่นๆบ้างค่ะพี่ดอมมีรุ่นไหนอีกคะ
ให้ครบ รุ่นอื่น ๆ จริง ๆ แล้วเนี่ย เราเอามาครบ ทุกแบรนด์ทุก line-up ของเราเลย รถไฟฟ้าก็มีทั้ง EQB EQS นะครับ รถในกลุ่ม Plug-in ก็มีครบตั้งแต่ C Class E Class S Class หรือในกลุ่มที่เป็น SUV แล้วที่เป็นไฮไลท์อยู่อีกด้านหนึ่งของบูธก็คือเรียกว่าเป็นตำนานก็คือ G Class G Class ที่เอามาเนี่ยเป็น G Class Model Year 2023 นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ตกแต่งแบบ G Manufacture คือมีdetail อะไรเยอะแยะมาก แล้วก็เป็นรุ่นที่เรียกว่าเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วล่ะของ G Class ที่จะเป็นเครื่อง น้ำมันเครื่องสันดาปนะครับ เรียกว่าอันนี้ต้องเก็บแล้ว
ค่ะเอาโปรโมชั่นบ้างดีกว่าอยากเป็นเจ้าของบ้างมีอะไรบ้างคะ
เป็นเจ้าของเนี่ยเริ่มได้ตั้งแต่รุ่นเล็กสุดเลยอย่าง A Class นะครับ ก็มีโปรโมชั่นที่ ถ้าใช้ภาษาชาวบ้านเรียกว่าลดแลกแจกแถมกันมีนะครับ รุ่นที่เราไม่โกหกกันก็คือ GLC หลายคนเห็นข่าวแล้วล่ะว่าเมืองนอกมีการเปิดตัวเจ้า GLC โฉมใหม่ แปลว่าอันเนี้ยเป็นปลายรุ่นและของ GLC แต่ถามว่ารถปลายรุ่นมันคือ Best Buy แหละ ไม่ว่าจะเป็น Financial Offer ที่เขาให้นะครับ มี MBSP ก็คือเรื่องของ Service Package เนี่ยให้นานถึง 8 ปี มีประกันมีอะไรด้วย แล้วก็ยังมีแคมเปญสำหรับรุ่นที่เป็น E-Class เราก็มีให้ เพราะนั้นก็อยากให้แวะมากันสักนิดหนึ่ง ปีนี้เราอยู่ที่บูธ A19 มีการย้ายสถานที่นิดนึงครับ
A19 นะคะ Mercedes-Benz นะคะหลากหลายตรงตามความต้องการของคุณอย่างแน่นอนมาดูได้ที่บูธค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
มาที่บูธของ Audi กันบ้างนะคะเอาคันที่อยู่บนเวทีก่อนนะคะ2คันนี้สีสันสวยงาม colorful เหมือนธีมเลยนะคะของงาน Bangkok
ใช่ครับ Colorful ตลอดครับ Audi
International Motor Show ใช่ค่ะพิเศษยังไงคะ2คันนี้
ครับ ด้านขวามือผมก่อนนะครับ คันนี้คือ
ค่ะ
RS e-tron GT มันเป็นรถไฟฟ้า 100% ครับ
ค่ะ
แต่ดูทรงของมันแล้วเนี่ย มันเป็นรถไฟฟ้า 100%ที่ไม่ใช่มาในแง่ของความประหยัด มันมาในแง่ของความแรง เพราะฉะนั้นมันเป็นรถไฟฟ้า 100% ที่มีสมรรถนะเหมือนซุปเปอร์คาร์แรงม้าเขา 646 แรงม้าเลยครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ย 800 กว่านิวตันเมตร เพราะฉะนั้นอัตราเร่ง0ถึง100 ภายใน 3.3 วินาทีเท่านั้น แล้วก็ความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วคันนี้ล่ะคะ
ส่วนคันนี้เนี่ยเป็น A4 40 TFSI Icon Black ซึ่งเราปรับปรุงออปชันมาให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ คันนี้เนี่ยราคาดีจริงๆ 2,699,000 บาท แต่ว่าเราได้ไฟหน้าที่เป็น Matrix LED แล้วภายในข้างในเป็น Virtual Cockpit แล้วการตกแต่งภายนอกเป็นแบบ Black Edition
ค่ะ
แล้วสีแบบนี้ครับ มันก็เลยเป็นสีพิเศษด้วย ซึ่งโดยปกติ Audi จะใส่สี District Green เนี่ยมาในรถที่มันราคาสัก3ล้าน7 3ล้าน8แต่คันนี้2ล้าน7ก็ได้สีนี้แล้ว ดอกเบี้ย 0% 5 ปีไปเลยครับ 2699 แต่ได้ดอกเบี้ย 0% 5 ปีด้วย A5 ก็มีดอกเบี้ย
ค่ะ
0% 5 ปีเช่นเดียวกัน
แล้วสำหรับรุ่นอื่นๆล่ะคะมีแคมเปญอะไรบ้างคะ
ในบูธเราเนี่ยมีรถมาโชว์อีก 20 กว่ารุ่นเลยครับคุณเผยครับ TT นะครับ ซึ่งเราถือว่าเป็นตัวไอคอนของ Audi ปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่เราจะขายแล้ว แล้วก็จำนวนจำกัดมีแค่ 200 คัน ตอนนี้ก็ขายไปแล้ว 50 คันแล้วนะครับ ดอกเบี้ย 0% 4 ปีเหมือนกัน นะครับ Q3 อย่างนี้ก็เป็นดอกเบี้ย 0% 4 ปีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับ เงินดาวน์ของท่านเนี่ยนะครับ เรายังสามารถรูดบัตรเครดิต ผ่อนดาวน์ 0% ได้ 6 เดือน 500,000 บาทด้วย ในกลุ่ม Plug-in Hybrid นะครับ ในปีนี้เราก็คาดว่าจะได้รถกลับเข้ามาเสริมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันค่อนข้างที่จะขาด แต่ตอนนี้ปีนี้ในช่วงครึ่งปีหลังน่าจะมีรถกลุ่มนี้กลับเข้ามา ไม่ว่าจะเป็น Q5 Q7 Q8 จะเริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะเชิญเลยค่ะมาที่บูธของ Audi ได้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณเผยครับ
มาที่บูธของ Suzuki กันหน่อยนะคะ มาที่บนเวทีเลยค่ะ เราก็จะมีรถ 2 คันนะคะ อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ คุณวรลบ2 คันนี้เนี่ยไฮไลท์คืออะไรคะ
เราถือโอกาสในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 ในครั้งนี้ในการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ก็คือ New Suzuki Swift GL Next นะครับ New Suzuki Celerio GL Up นะครับทั้ง
ค่ะ
2 ตัวเป็นการอัปเกรดขึ้นมาตามไลฟ์สไตล์ของลูกค้านะครับ ทั้ง 2 ตัวก็จะเพิ่มออปชันต่างๆ ทั้งภายในและภายนอก ถ้าภายนอกก็จะเป็นเรื่องของชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ภายในจะเป็นเรื่องของ Kevlar เรื่องของจอทัชสกรีน 7 นิ้วเชื่อมต่อต่อสมาร์ทโฟนนะครับ
เอาส่วนด้านนี้ค่ะ ปกติเราจะเห็นเป็น food truck แต่อันนี้เป็น fruit truck เป็นของผลไม้ไม่ใช่อาหารไหนเหมือนต่างกันยังไงคะ
จริงๆ แล้วเนี่ย Suzuki Carry เราได้ทำการสร้างคอนเซปต์ของอาชีพหลากหลาย ล่าสุดก่อนหน้านั้นก็คือเรื่องของ Barber Truck ก็คือรถตัดผมนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนคอนเซปต์จาก Food Truck เป็น Fruit Truck เหตุผลก็คือว่าจริงๆ ต้นทุนของการผลิตผลไม้ของประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยถือว่าง่ายมาก คือมีผลไม้มีวัตถุดิบ
ค่ะ
หลังบ้านเต็มไปหมด แต่การที่จะเพิ่มมูลค่าในการขายเนี่ยทำไมเราไม่มาขายเอง การที่จะสร้างอาชีพอย่างนี้ผมว่าน่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับลูกค้าหลายๆคนได้ เราจึงโชว์คอนเซปต์นี้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคน เดินไปที่โชว์รูมซูซูกิไปปรึกษาที่ปรึกษาการขาย เพราะเรามีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการตกแต่งร้านค้าต่างๆ เหล่านี้เนี่ยทั่วประเทศ
สำหรับบูธของ Suzuki ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนี่มีแคมเปญอะไรเป็นพิเศษ
แน่นอนครับบูธของเราเนี่ยจริง ๆ แล้วคอนเซปต์ของเราก็คือการเป็นเจ้าของที่ง่ายด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ ก็คือการผ่อนได้ยาวถึง 99 เดือนนะครับ และรวมถึงนะครับช่วยผ่อนถึง 10 เดือน และรวมถึงขับฟรีถึง 90 วัน แต่เงื่อนไขต่างๆ ในแต่ละรุ่นมาคุยที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ หรือที่บูธซูซูกิที่งานบางกอกมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ยินดีครับ
ใครที่ชอบรถกระบะนะคะ หรือว่า SUV คันใหญ่ๆเนี่ยจะต้องมาที่ Ford เลยล่ะค่ะ เพราะว่าบนเวทีจะเห็นเลยนะคะ ว่ามี 3 รุ่นที่แต่ละรุ่นเนี่ยพร้อมลุยอย่างเดียวเลย
แต่ก่อนเราอาจจะคุ้นเคยกันแค่ตัว Ford Ranger นะครับ Ford Ranger ตัว Wildtrak แต่ว่านอกจากนี้ยังมีตัวของRanger Raptor มีตัวของ Stormtrak แล้วก็ในรถอเนกประสงค์อย่างตัวของ Everest เองก็มีหลากหลายออปชันให้เลือก ที่สำคัญเลยมีอีกคันหนึ่งก็คือตัว Ford Mustang
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าหลากหลาย
ครับ
โดยเฉพาะขาลุยอะนะยังไงก็คงต้องมาที่บูธฟอร์ดละค่ะ
ถูกต้อง
อย่าพลาดนะคะในงานนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธฟอร์ดในงาน motorshow ครั้งที่ 44 ครับ วันนี้ครับ Ford มีรถไฮไลท์ที่เปิดตัวทั้งหมด 4 รุ่น เริ่มจากรถกระบะนะครับ ที่ผมยืนอยู่ใกล้นี้คือตัว Ranger Stormtrak รูปแบบของตัว Ranger Stormtrak ถูกออกแบบไลฟ์สไตล์ที่มีความแตกต่างนะครับ มีความท้าทายไปอีกหนึ่งขั้น Stormtrak มีด้วยกัน 2 รุ่น 4x2 ราคาเริ่มต้น 1,264,000 บาทนะครับ Stormtrak 4x4 ราคาเริ่มต้น 1,399,000 บาท ที่ท่านเห็นที่ใกล้อีกตัวหนึ่งสำหรับ กระบะปิกอัพที่เราเปิดตัวในวันนี้ก็คือขวัญใจ DNA Ford Performance นะครับ Ranger Raptor เครื่อง 2 ลิตร เทอร์โบคู่นะครับ เราเปิดตัวในราคา 1,769,000 บาทนะครับ อีกตัวหนึ่งครับของรถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโตเมติกนะครับ มีแพ็กเกจครบครันคุ้มค่าคุ้มราคา เรามีให้เลือกด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ เป็นรุ่น 4 ประตูกับรุ่นตอนครึ่ง ราคาเริ่มต้นสุดเร้าใจครับ 794,000 บาทนะครับสำหรับตัวกระบะ ตอนครึ่งนะครับพระเอกของเราที่สำคัญในวันนี้ครับที่หนีไม่ได้ก็คือ Everest Wildtrak นะครับ Everest Wildtrak สำหรับ คนที่ชอบไลฟ์สไตล์นะครับ รักครอบครัวการผจญภัยนะครับมีความแข็งแกร่งดุดันมากขึ้น Everest Wildtrak เริ่มต้นด้วยราคาเปิดตัวนะครับ 1,899,000 บาท นอกจากนี้ครับ Ford Ranger ทุกรุ่น Everest ทุกรุ่น ยังมีแถมโปรแกรม Ford Care ซึ่งรับประกันจากโรงงานนาน 5 ปีหรือ 150,000 กิโล พร้อมฟรีประกันภัยนะครับFord Ensure 1 ปีนะครับ Ford นอกจากเราส่งมอบรถที่มีคุณภาพนะครับระดับโลกแล้ว เรายังมุ่งเน้นเรื่องของการบริการนะครับพัฒนาเรื่องของการบริการอย่างต่อเนื่อง เชิญชวนมาที่บูธ Ford นะครับในงาน motorshow ครั้งที่ 44 นี้ครับ มาดูรถ Ford Stormtrak Raptor แล้วก็ Everest Wildtrak ได้ที่บูธ Ford นะครับ ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับในงานของ Motor Show ครั้งที่ 44 เนี่ยนะครับคนที่สนใจเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าครับต้องมาที่บูธของ BYD นะครับเพราะว่าที่บูธของ BYD เนี่ยมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้ารอคุณผู้ชมอยู่ครับก่อนอื่นต้องพบกับผู้บริหารทั้งสองท่านนะครับคุณประธานวงพรประภาและคุณประธานพรพรประภาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตถามคุณประธานวงก่อนนะครับ
ครับผม
บูธของ BYD ในปีนี้ในงาน Motor Show มีอะไรเป็นไฮไลท์บ้างครับ
ของวันนี้พระเอกจริงๆก็คือ Dolphin พวงมาลัยขวาที่จริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งมาเห็นเนี่ยที่เนี่ยครั้งแรกนะฮะแล้วเราก็ได้ทำการเปิดจองเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ นอกจากตัว Dolphin เนี่ยเราก็มีBYD Frigate 2 คัน
ครับ
นะฮะซึ่งเป็น Ocean Line เหมือนกัน อันนี้ใหม่เอี่ยมเพิ่งดีไซน์เสร็จเพิ่งจะเปิดตัวไปที่ประเทศจีนเองนะครับเราก็สามารถเอา 2 ตัวนี้เข้ามาได้
ครับ
อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็จะเป็นตัว Denza D9 นะครับที่เป็นรถตู้ เป็น segment luxury
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่าน มาลองสัมผัสศักยภาพว่าจริงๆ แล้วแบรนด์เราเนี่ยไม่ได้มีแค่ Atto อย่างเดียว
ฟังอย่างนี้นะครับต้องบอกว่ามีรถยนต์หลากหลายรุ่นนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของเรื่องของการที่ลูกค้าจะได้สิทธิประโยชน์ต่างๆมั่งนะครับขอเรียนถามคุณประธานพรนะครับในเรื่องของ Lewe Care ครับบางคนบอกเอ๊ะ Lewe Care เนี่ยคุ้มครองอะไรให้สิทธิประโยชน์ยังไงได้บ้างครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วเอ็มว่าจะคล้ายๆ Atto อย่างหนึ่งคือเราทำ research มาค่อนข้างเยอะว่าคนจะกลัวเรื่องอะไรในเรื่องการที่ adopt EV มากที่สุดนะ เพราะฉะนั้น Reve Care ของเราเนี่ยก็คือประกันตัวรถนะคะ 8 ปี ประกันแบตเตอรี่ทั้งหมด 8 ปีนะคะ แล้วก็insurance ชั้น 1 นะคะ 1 ปี แล้วก็ที่เหลือเนี่ยค่าซ่อมบำรุง ค่าแรง แล้วก็ค่าอะไหล่ทั้งหมด 3 ปีนะคะสำหรับตัว Dolphin ตัวนี้ และอย่างอื่นๆนะคะที่รวบรวมก็คือจะเหมือนกับตัว Atto ซึ่งก็คือเป็น charger ที่บ้านนะคะสาย VTOL Portable Charger นะคะ แล้วก็ค่าออกทะเบียนต่างๆ ก็ตาม ซึ่งตัวเนี้ยค่ะกับ Dolphin เราก็เลยทำแพ็คพิเศษมาก็คือ 30,999 บาท ก็คือสามารถที่จะออกรถ Dolphin นี้ได้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นราคาที่จับต้องได้สำหรับเมืองไทยแล้วก็ตลาดด้วยค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปนะครับเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาใกล้ตัวเรามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่คุณประธานพรบอกนะครับหลายๆคนกลัวเรื่องของการเข้าถึงรถยนต์ไฟฟ้าแต่วันนี้ต้องบอกว่าทั้งเรื่องของสมรรถนะนะครับทางผู้จำหน่ายเองมีความพร้อมอยู่แล้วทั้งเรื่องการให้บริการทั้งเรื่องของการคุ้มครองต่างๆมีความพร้อมอยู่แล้วเหลือแต่คุณผู้ชมแหละครับเข้ามาลองขับเข้ามาลองสัมผัสและเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าสักคันดูแล้วคุณจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
มาดูกันที่ Volvo ดีกว่านะคะ ปีนี้ครบรอบ 50 ปี Volvo ในประเทศไทยเวลาผ่านไปเร็วจังเลยนะคะ ทิศทางของ Volvo ต่อจากนี้จะเป็นยังไงคะ
Volvo เองประกาศทิศทางชัดเจนว่าเราไป รถพลังงานไฟฟ้า 100% นะครับใน มุมของบริษัทแม่เนี่ยก็ประกาศว่าภายในปี 2030 เนี่ย Volvo ทุกคันที่อยู่บนถนนจะเป็น รถ Pure Electric ในเมืองไทยเราประกาศว่าอีก 2 ปีหรือภายในปี 2025 เนี่ยรถยนต์ทุกรุ่นที่เราขายจะเป็นรถพลังงานไฟฟ้า 100% เท่านั้น
อย่าง C40 คันนี้ อันนี้คือรถไฟฟ้า 100%
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
รุ่นนี้เนี่ยคือเป็นรุ่นไฮไลท์ยังไงบ้างคะ
จริงๆตัวนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เราสร้างขึ้นมาเป็นรถไฟฟ้า 100% C40 Pure Electric เองเนี่ยก็ได้รับการพัฒนาบนพื้นฐานของแนวคิดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะให้ทั้งความ เป็นรถที่ใช้งานได้อเนกประสงค์ด้วยความที่มันเป็น SUV ถึงจะขนาดเล็กแต่ก็ประโยชน์ใช้สอยก็ครบครันในขณะเดียวกันด้วยความที่เป็นรถ พลังงานไฟฟ้า 100% เนี่ยสมรรถนะในเรื่องของกำลังก็ตามในเรื่องของการขับขี่ก็ตามเนี่ยก็ยังได้อารมณ์ของรถยนต์ที่เป็นความสปอร์ตโดยเฉพาะตัว
ค่ะ
C40 เนี่ยถ้าดูจากดีไซน์เนี่ยจะเห็นว่ามันมีความเป็นสปอร์ตคูเป้อยู่ในตัวมันก็ตอบโจทย์ของทั้งคนรุ่นใหม่แล้วก็คนที่กำลังมองหารถยนต์ที่เป็นรถพลังงานไฟฟ้า 100% ด้วยในตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงสมรรถนะตัวนี้เองเนี่ย408
ค่ะ
แรงม้า0ถึง100เนี่ยเร่งได้ 4.7 เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนในขณะเดียวกันอย่างที่ผมเรียนด้วยความที่มันเป็นรถ SUV ถึงแม้จะทรง ดูเป็นสปอร์ตนิดนึงเนี่ยแต่ประโยชน์ใช้สอยภายในรถต่างๆเนี่ยดีไซน์มาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันแน่นอนนะครับ
ค่ะ รุ่นไหนของ Volvo ตอนนี้ที่ขายดีที่สุดคะ
รุ่นนี้แหละครับ
รุ่นนี้เลย
รุ่นนี้แหละครับ
รุ่นนี้เลย
รุ่นนี้แหละครับได้รับการตอบรับดีมากตั้งแต่ตอนเปิดตัวก็เป็นตัวที่อยู่ในความสนใจแล้วก็มียอดจองที่ค่อนข้างสูงนะครับ
ตอนนี้ Volvo มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษบ้างคะ
เราก็มีแคมเปญนะครับตอบแทนลูกค้าซื้อรถยนต์ในช่วง 2 เดือนนี้เนี่ยก็มีโอกาสจับรางวัลนะครับ เป็นรางวัลใหญ่ก็จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทั้ง 2 รุ่นไม่ว่าจะเป็น C40 หรือ XC40 อย่างละ 1 คันงั้นซื้อรถ 1 คันวันนี้ก็มีโอกาสจะได้รับรถไฟฟ้าอีก 1 คันทันที
อ้าวใครสนใจก็มาได้นะคะที่บูธของ Volvo ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ดูพวกเราเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ายังตัดสินใจไม่ถูกนะคะมาเองเลยดีกว่ามาที่ Impact เมืองทองธานีค่ะวันนี้มีงานเป็นวันสุดท้ายค่ะ
ดูจบปุ๊บออกจากบ้านมาเลยยังทันยังมีเวลา
สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ